ผมยังไม่รู้ว่าทางอัยการจะมีคำสั่งยังไงนะครับ คือวันนี้อัยการอาจจะส่งตัวไปที่ศาลเลยก็ได้นะครับผม หรือว่าอาจจะรับตัวไว้พร้อมสำนวน แล้วก็อาจจะให้ประกันตัวหรือไม่ให้ประกันตัว ซึ่งถ้าเกิดว่ารับสำนวนแล้วก็รับตัวผู้ต้องหาไปปุ๊บ ก็อาจจะนัดวันอีกทีหนึ่งว่าเออจะส่งฟ้องศาลวันไหนนะครับ ส่วนวงเงินประกันตัวเนี่ยก็อยู่ที่ทางอัยการว่าจะประกันตัวหรือเปล่าครับผม
ค่ะ
ครับ
แต่อย่างส่วนใหญ่ข้อหาที่ป้าแตนโดนนะคะโดยปกติแล้วจะต้องใช้หลักทรัพย์ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับ เขาดูที่โทษนะครับ โทษจำคุกเนี่ยอย่างคดีเนี่ยครับของป้าแตนคนเดียวนะ โทษจำคุกสองปีนะครับ ส่วนใหญ่หลักประกันก็ดูจากโทษโทษสองปีเนี่ยก็ปีละประมาณ หมื่นห้าถึงสองหมื่น นะครับสองปีก็ไม่น่าจะเกิน สี่หมื่น แต่ว่าเบื้องต้นผมบอกให้ป้าแตนเตรียมมาประมาณ ห้าหมื่น ครับ
ค่ะสำหรับคดีนี้เราก็ยังสู้ต่อ
แน่นอนครับก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำผิดเพราะว่าดูพยานหลักฐานแล้วนะครับ มันก็ไม่น่าจะที่ที่จะอะไรอะเอาผิดทางลุงพลได้มีพยานหลักฐานไม่น่าจะเพียงพอครับ
ค่ะ ป้าแตนคะวันนี้เป็นยังไงบ้างเครียดไหม
ตอบยังไงดี เพราะว่าเราก็ความจริงอ่ะป้าก็ตอบเหมือนทุกครั้งอะนะว่า ถ้าเราเจอเรื่องแบบนี้ใครๆก็มีความเครียดกันบ้าง แต่ว่าเราจะเอาความเครียดนั้นมาทำลายกำลังใจเรามันไม่ได้เพราะเราก็ต้องสู้
ค่ะเห็นว่ามีการเตรียมหลักทรัพย์มาด้วยเตรียมมาเท่าไหร่คะ
ก็ทนายบอกให้เตรียมห้าหมื่นก็เตรียมมาห้าหมื่น
อืมค่ะจากนี้ก็จะสู้คดีต่อ
ค่ะ
ค่ะแล้วที่ผ่านมาการใช้ชีวิตยังปกติไหมหรือว่ามีความกังวลมากขึ้นตั้งแต่ถูกแจ้งข้อหา
ก็มันมีสะสมมาตั้งนานแล้วเนาะความกังวลของพวกเราหลายๆเรื่องนะคะ ก็วันนี้ก็ถ้ามันมันเรื่องมันมาถึงเราแล้วก็พร้อมที่จะสู้แหละ
อยากฝากอะไรถึงทางบ้านที่ดูข่าวอยู่ไหมคะ
ก็ทางบ้านจะมากันเยอะนะ พ่อแม่ก็มา แต่พ่อเนี่ยให้ดูหน่อยน้องที่บ้าน ก็ทุกคนก็มาให้กำลังใจที่นี่
ค่ะก็คือสุดท้ายป้าก็ยืนยันเนาะว่าตัวเองบริสุทธิ์
จ้ะ
ค่ะ
ทนายและลุงพลนะท่านทนายเป็นทนายในคดีนี้ไหมครับ
ผมมาแทนทนายตั้มครับพอดีทนายตั้มเนี่ยเขาติดภารกิจนะครับก็เลยให้ผมมาแทนเมื่อวันเสาร์กับวันนี้ครับผมก็น่าจะแค่สองวันมั้งครับครับ
ลุงพลคะเห็นว่าลุงเป็นคนเชื่อพวกเรื่องบุญเรื่องเคล็ดอะไรอย่างเงี้ยเนาะวันเนี้ยถือเคล็ดอะไรมาที่ศาล
ก็ไม่ได้ถือครับไม่ได้ถือครับนะเราเชื่อมั่นใน ในการทำที่เรามี
ค่ะได้ไหว้อะไรก่อนมาที่ศาลไหมคะเพราะว่ารอบที่แล้วอ่ะที่ป้าโดนแจ้งข้อหาก็มีการไหว้ศาลพระภูมิศาลพระพรหมหน้าบ้านก่อน
ก็แน่นอนครับก็ต้องไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับประจำบ้านครับ
ส่วนคดีนี้ลุงก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าครอบครัวลุงบริสุทธิ์
แน่นอนครับทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามกระบวนการเพราะว่าพอถึงขั้นศาลเนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะแสดงความบริสุทธิ์ตัวเองนะครับเป็นขั้นตอน
ค่ะ ค่ะจนวันที่ป้าแตนต้องมาพบอัยการเครียดไหมคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีแค่ลุงที่โดนคดีนี้แต่ตอนนี้ไปถึงป้าแตนด้วย
แต่ตอบว่าไม่เครียดทุกคนก็เป็นประเด็นนะครับอันนี้ต้องลองว่าใครเจอเรื่องแบบนี้นะครับจะมีความรู้สึกน่าจะเหมือนกันนะครับก็ต้องไม่เครียดครับ
ค่ะ แล้วขอถามนิดนึงนะลุงว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางครอบครัวได้มีการคุยกับแม่น้องชมพู่บ้างไหมหรือแบบความสัมพันธ์ในครอบครัวยังเป็นเหมือนเดิมไหมคะคุยกันได้ไหม
ถ้า ถ้าเป็นพี่น้องคนอื่นก็คุยกันอยู่ครับคุยกันอยู่นะครับก็ยังพูดคุยกันเหมือนเดิม
ค่ะ ลุงอยากฝากบอกอะไรถึงแม่น้องชมพู่ไหมคะ
จริงๆแล้วเราก็ดูความเคลื่อนไหวก็อยู่นะครับเราก็คอยให้กำลังใจก็อยู่นะครับเชื่อว่าทุกอย่างมันคงจะเป็นไปตามกระบวนการ แล้วก็ให้เขาพิสูจน์ไปตามขั้นตอนแล้วกัน
คดีนี้ครอบครัวเราก็จะสู้ถึงที่สุด
แน่นอนครับ
อยากฝากอะไรถึงทางบ้านที่ติดตามข่าวไหมคะ
ก็ถ้าเป็น เอฟ ซี นะครับท่านที่ให้กำลังใจพวกเราก็ ขอให้กำลังใจพวกเรานะครับจนกว่า กระบวนการยุติธรรมจะสิ้นสุดนะครับ
ท่านทนายรัชพลนะคดีนี้ลักษณะเป็นการฟ้องร่วมกันไหมฮะระหว่างลุงพลกับป้าแตนเป็นจำเลยที่หนึ่งที่สองมันเป็นไงฮะแนวคดี
เอ่อคือก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับคือคดีหลักอะเป็นคดีของลุงพลนะครับในข้อหา เอ่อ สามข้อหานะครับของลุงพลแต่ทางป้าแตนเนี่ยทางตำรวจมองว่าทางป้าแตนไปช่วยในการเคลื่อนย้ายศพก็เลยโดนแค่ข้อหาเดียวครับ
แสดงว่าป้าแตนจะเป็นจำเลยที่สองเหมือนกันนะถ้าถ้ามีความฟ้องครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับผมครับครับ ครับ ครับ
เชิญครับ
ตำรวจมายัง ครับขอบคุณครับเดี๋ยวออกมาค่อยว่ากันใหม่ ครับ ตำรวจมายัง
นี่คือบรรยากาศล่าสุดครับ
ทนายนะฮะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยวเรารอลุงกับป้าอีกต่อไปนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ